ความสดความกรอบความอร่อยต้องมาก่อน
อืม อ๋อ ทอดมือแล้วจักวีมือหนึ่งนี่ครับ
โอ้ อุ้ยวันหนึ่งเหรอ
ครับ
มันไม่แน่นอนครับบางวันก็สิบหวี
บางวันก็สิบ
บางวันก็ บางวันก็ห้าบางวันก็หกมันไม่แน่นอน
ห้า ห้าหกอืม กล้วยดิเอ้ยมันดิ
มันนี่วันละสี่โลสามโล
สามโลสี่โลว้าวขายตั้งแต่กี่โมงฮอดจักโมงครับนี่
เอ่อหกโมงเช้าจนถึงห้าโมงเย็น
หกโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ครับ
โอ้ ถือว่าดีอยู่นะ
ครับโอเค
ถุงละยี่สิบบาทเนาะ
ยี่สิบบาทราคากันเองครับถูกถูก
ราคากันเองแล้วก็
ขายเอามัน
ขายเอามัน ขายไม่เอากำไรขายเอามันขายเอาเพื่อนเอาฝูง
<laughs>
<laughs> เออขายเอาหน้าว่าง่าย
ขายขายขายเอาฮา
เออขายเอาสนุกสนานไป
ครับ
เออก็นี่นะบรรยากาศดีมีนั่งกินอยู่นี่พร้อมบ่
มีครับแล้วแต่ชอบเนาะ
มีเนาะโอ้ นี่นะขออนุญาตดูนะอันนี้มันครับนี่
ครับมันมัน
เป็นวัตถุดิบมันแก้วญี่ปุ่นบ่นี่บ่
โลแก้วธรรมดา
แก้วธรรมดาเขานี้ปลูกเองยี่บ่ครับนี่
บ่จะซื้อเขา
ซื้อเขา
ก็มี บางเกษตรกรเริ่มปลูกขาย
อ๋อ
ส่งที่นี่แหละ
อย่างน้อยคนคนทอดก็เป็นคนเอามันเนาะ
นะครับแน่นอนการันตีฮะ
เอามันมาทอดอ่ะนะ
อ่าใช่
การันตีเพิ่นว่า คนละอย่างเลยคนละอย่างเลยมันเนี่ยนะ คนละมันเนี่ย
อย่าคิดลึก
โอ้อย่าคิดลึกอย่าคิดลึก ขายเป็นหวีก็ขายบอกหรือว่าเอามาทอดอย่างเดียวกล้วยครับนี่
ทอดอย่างเดียวครับ
โอ้
ก็ช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกอ่ากล้วยเนาะมีสวนกล้วยสวนอะไรเงี้ย
อืมในบ้านเรานี่เนาะในหมู่บ้านเรานี่เนาะ
ใช่ครับ ในหมู่บ้าน
เออก็ดีเด้
เศรษฐกิจพอเพียง
แม่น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 อยู่ร้านร้านนี้อยู่ตรงตรงไหนนะครับนี่แยก
เหมือนสนับ สี่แยกสถานีวิทยุชุมชนคนไทโซ่ครับ
โอ้
อ๋อ
ตรงไปด้านโน้นซ้ายมือก็จะเป็นโรงฆ่าสัตว์เนาะ
ครับ ใช่ครับใครๆรู้จักดี
เออ ขวามือนี้
ร้านเจ๊ก้านกล้วยทอดตลาด
เออร้านเจก้านกล้วยทอด
กล้วยทอดตลาดเก้ากอ
ตลาดเก้าก็เอาไหม
โอเค
นี่คือชื่อร้านเนาะ
ครับมีชื่อร้านด้วย
พอทางนี้ไปบ้านอีกุด
ไม่มีเงินสดก็
ทางนี้ ไปกุสุมาน
สแกนได้นะ
สแกนได้นะครับ สแกนได้มีสแกนนี่
ขายดีครับ
ขายดีขายดีขายดีเบิง ผมซื้อประจำนะ เวลาผมผ่านไปผ่านมาผมมาซื้ออยู่นี่ตลอดเลยนี่ นี่ location ร้านเพิ่นนะครับนี่พิกัดนะครับ ทางโน้นมาจากไฟแดงหน้าโรงเรียน อนุบาลกุสุมานนะครับนี่ ทางนี้ก็จะออกไปทางโรงฆ่าสัตว์ เนาะ ส่วนทางนี้นู่นไปบ้านนิกุดนะครับ มาอุดหนุนกันเด้อ อร่อยแซ่บทอดกรอบๆใหม่ๆทุกวันนะครับเพิ่นไม่มีค้างเก็บนะครับ สะอาดสะอ้านนะ
เน้นความสะอาดครับ
เน้นความสะอาดอร่อยด้วยไม่สะอาดอย่างเดียวอร่อยด้วย
ครับคนทอดก็อร่อย
คนทอดโอ้ยคนทอด
อ่ะกินกล้วยอร่อย
คนทอดเออกินกล้วยอร่อย เป็นคนเอามันด้วย <laughs> โอ้อ่ะอ่ะ เด้อมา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 อุดหนุนกันนะฮะทุกคน เอาไปลงเฟซลง YouTube ได้เนาะ
ได้ครับไม่มีปัญหา
ได้เนาะ ขอบคุณมากๆนะครับนี่ช่วยกันโปรโมทร้านมาซื้อ
ไม่มีปัญหา
มาซื้อแล้วก็ช่วยกัน
ปั้นกันสดๆขนมก็ปั้นสดๆทอดสดๆนั่นแหละเห็นไหมเอาถ่ายคนปั้นก่อน
สนับสนุน อืมนี่โอ้ลืมดูคนปั้นโอ้ย โอ้ยถ่ายคนปั้นหน่อยเออนี่
อะไรอยากอายเขา
อันนี้ขนมขนมอย่างนี้นะ
ขนมไข่หงส์จ้า
ไข่หงไข่หง
ปั้นสดๆแป้งสด
ไข่หง อันนี้
ใส่มันใส่มันถั่วเหลือง
ใส่มันถั่วเหลือง
จ้า
มีอย่างแน่ส่วนผสมนี่
มีถั่วเหลืองเอกแล้วก็มะพร้าว
มะพร้าว
น้ำตาลเกลือ
น้ำตาล เกลือ อ๋อผสมเองทุกวัน
จ้า
ๆสมเองทุกวันทุกวัน
ทำเองทุกวัน
ทำเองทุกวันจ้า
ทำสดๆทุกวันครับ
อันนี้ก็เป็นงา
อันนี้เม็ดงาค่ะ
เอาปั้นเนี่ยนี่บอกปั้นแล้วก็
จ้าปั้นแล้วก็ไปทอด
อ๋อ ทอดนี่คนก็คลุกคลุกงา
มูหกอะตาออนเซ
ใช้เวลาทอดดนอยู่บ่
สิบห้านาทีต่อรอบหนึ่ง
สิบห้านาทีต่อหนึ่งรอบ
มันแป้งมันจะได้กรอบๆ
มือหนึ่งนี่ปั้นมือละจักลูก
เจ้าจะไหน
ปั้นมือละจากลูกละ มือละโลโลกว่า
เออมาเออต้องผู้ใหญ่มันรับ
โลกว่า
บางทีก็สองโลแล้วแต่
สองโลนี่ ได้ได้ได้ประมาณจากจากลูกจากหน่วย
ผู้ได้โรเอาทอมาทอแล้วไปนะ
ได้ มันก็บ่ได้นับเนาะแต่ว่ามันสิได้อยู่ประมาณสามร้อยกว่า
โอ้
เขายังแม่ลงเขายังแม่มา
สามร้อยกว่า
มันมันหมด มันแล้วจะ
ยังบ่ทันมีไข่หงตอนนี้ยาย
สองรอบแล้ว หมดสองรอบแล้ว
เทนะเทท่า
โอ้ยหาหยอกเขา หยอก เออกล้วยทอดในใส่กล้วยทอดเอา
นั่งรอสิ
เรียบร้อยแล้ว
โอเคมามาโอ้ยสนับสนุนพ่อค้าหน่อย กล้วยทอดสี่สิบจ้า
จ้า
เบิ้งนี่เพิ่นทอดมาใหม่ๆหอมๆนี่สี่สิบบาทผมจะสั่งไปกินเพราะว่า จริงๆถ้ามีมันด้วยผมเป็นคนชอบมันนะเอามันนะ
นี่
เออไม่เป็นไรเอาแต่กล้วยก็ได้สี่สิบบาท
อืม
สนับสนุนคนบ้านเฮาทำมาหากินนะครับ อร่อยจริงนะผมไม่ได้อวยนะเพราะว่าผมไปกินบางร้านมัน
สุดยอดเลย
มันออกจืดๆนะแต่อันนี้มันนัวมันกลมกล่อมนะ
กลมกล่อมเนาะใครว่า
แซ่บไหมแซ่บไปลีเด้
ยังไม่ทำงานวันจันทร์เคยทำ
<laughs> เหรอ
กินข้าวเมื่อกี้กินข้าวมันสามโมง
เออเป็นนับชิ้นละ
สี่สิบเนาะ
จ้า
สงสัยเขาจะเอาไว้ใน
สี่สิบบาทสี่สิบบาท
เมน ศพใหญ่อยู่เนาะ
ไม่ใช่มัวแต่พูดจ่ายเงินก่อน
เมียตาวางอยู่ในสนามวัดโพน
เนียนๆแซ่บๆ
ไม่ใช่เป็นใบนะแกเป็นคน
คนต่างด้าว
ต่างด้าว เออคนต่างด้าวแกไม่ได้เป็นใบ
โอ้ มีต่างดาวด้วย
เลยใบต่างหาก
มา
เขาเผาวันนี้เหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ดัง
ใครเสีย
จิตยังเหรอ
เมียลุงวางอ่ะ
สี่สิบบาท
เมียลุงว่าง
เออตายเมื่อไหร่
แกเป็นคนลาวคนต่างด้าว
ถ่าย ถ่ายถ่ายให้ลูกค้าดูด้วยจุ๊บจุ๊บหัวเงี้ย
อืม
สี่สิบบาท
เดี๋ยวไปแวบๆดูก่อน
อันนี้ไม่ได้แถมเฉพาะตอนถ่ายนะคือราคาปกติ
แถมอยู่แล้วราคานี้อยู่แล้ว
ปกติแล้วมันก็แถมเนาะ
ครับ
อืมดูดิ
ขายเอามันเอาฮาเลย
ขายขายไม่คิดอะไรเลยขายไป
มอน
โอ้สุดยอดจริงๆพ่อค้านี่อืม
ช่วยเหลือเกษตรกร
มาทำไม
คนก็เอาพวกกล้วยพวกอะไรในพื้นที่แหละมาแปรรูปเนาะพวกมันพวกอย่างเนาะ
ครับ
มันก็ปลูกในพื้นที่บ้านเฮาแม่นบ่
บ้านเราบ้านเรา
น่ะโอ้
จนว่าลูกค้าบอกว่าให้ลาแค่
เนาะ จะให้อะไรกันนักกันหนา <laughs> กำไรไปใส่บ่
เหลือกินด้วยนะครับมีกล้วยอย่างเดียว
อ่าขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณจ้า
ขอบคุณมากครับ
ครับ อืม